เรื่องราวที่ผมจะหยิบยกมาเล่าในค่ำคืนนี้เนี่ย เป็นเรื่องราวที่คุณต้นเขาได้ส่งเข้ามาทาง email ของเรา เหตุการณ์นี้เนี่ยมันเกิดขึ้นที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งแถวแถวย่านรังสิต เรื่องนี้เนี่ยต้องย้อนกลับไปเมื่อ8ปีที่แล้วนะครับ ในสมัยนั้นเนี่ยตัวคุณต้นเขาทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งนี้นี่แหละ และหน้าที่ของเขาเนี่ยคือการที่จะต้อง อยู่เฝ้าห้องนิรมัย คือถ้าผมพูดว่าห้องนิรมัยเนี่ย ผมคิดว่าเพื่อนๆบางคนอาจจะยังไม่เคยได้ยินนะว่าห้องนิรมัยเนี่ยมันคืออะไร แต่ถ้าผมพูดว่าห้องดับจิตเนี่ยผมคิดว่าเพื่อนๆทุกคนน่าจะเคยได้ยินแน่นอนนะ ห้องนิรมัยกับห้องดับจิตเนี่ยมันคือห้องเดียวกันนะครับ คือสถานที่โรงพยาบาลเนี่ยมันก็จะมีหลายแผนกแยกแยะกันออกไปเนาะ แต่ห้องดับจิตเนี่ยจะต้องมีคนอยู่เฝ้าตลอดเวลา และแผนกเนี้ยเขาก็ไม่ได้ให้ทำงานคนเดียวนะ แต่จะต้องมีเพื่อนร่วมงานอยู่ด้วย คือพูดง่ายๆว่าถ้าจะเฝ้าเนี่ยก็คือจะต้องเฝ้ากันอยู่2คนนั่นแหละ ในตอนนั้นน่ะตัวคุณต้นเขาก็เฝ้าอยู่กับเพื่อนเขา2คน เขาก็ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งเนี้ยมาได้เกือบปีละ แล้วทุกอย่างในช่วงนั้นน่ะก็ปกติดีนะไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น คือโดยส่วนตัวคุณต้นเนี่ยเขาเป็นคนที่จิตแข็งนะ แล้วก็ไม่ค่อยกลัวเรื่องอะไรแบบนี้สักเท่าไหร่ แต่ว่าเขาก็ไม่เคยลบหลู่เลยนะเขาให้เกียรติทุกอย่างให้เกียรติสถานที่ทุกอย่างหมดเลย คือถ้าจะให้พูดกันตรงๆเนี่ยคนที่จะทำอาชีพนี้ได้เนี่ยจะต้องจิตแข็งนะ คือถ้าเป็นคนจิตอ่อนแล้วมาทำเกี่ยวกับศพเนี่ยผมว่าน่าจะเตลิดหรืออาจจะหลอนจนเสียสติเลยก็ได้นะ แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปนะว่าคุณต้นเนี่ยเขาทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งเนี้ยมาเกือบปี แล้วในระหว่างนั้นน่ะมันก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น เวรที่เขาจะต้องเฝ้าห้องดับจิตเนี่ย มันก็จะต้องสลับเวรกันทุกเดือน อย่างเช่นเดือนนี้เข้ากะเช้าเดือนถัดไปก็ต้องเข้ากะกลางคืน แน่นอนแหละว่ากะเช้าเนี่ยที่โรงพยาบาลเนี่ยมันก็จะคึกคักเนาะคนมันก็จะเยอะเพราะฉะนั้นบรรยากาศความน่ากลัวเนี่ยมันก็จะเบาบางลง ส่วนถ้าเป็นกะกลางคืน ผมคงไม่ต้องพูดเนาะว่า โรงพยาบาลในช่วงเวลากลางคืนเนี่ยมันจะน่ากลัวขนาดไหน และยิ่งต้องมานั่งเฝ้าห้องดับจิตเงียบๆด้วยเนี่ย คือมันเป็นอะไรที่หลอนอยู่พอสมควรนะ และภายในวันที่มันเกิดเรื่องเนี่ยวันนั้นน่ะมันก็เป็นวันที่คุณต้น เขาเข้ากะกลางคืนพอดีเลย ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ประจวบเหมาะพอดีเลยนะ ในตอนนั้นช่วงเวลาประมาณสักทุ่มกว่าๆเนี่ยคุณต้นเขาก็นั่งเฝ้าเวรอยู่กับเพื่อนเขา2คน เขาก็นั่งเฝ้าอยู่แบบเนี้ย ตั้งแต่ทุ่มหนึ่งไปจนถึง5 ทุ่มกว่าๆในระหว่างนั้นเนี่ยมันก็ยังไม่มีงานอะไรเข้ามา คุณต้นเขาก็นั่งอ่านหนังสือนิตยสารฟุตบอลของเขาไปเรื่อยเปื่อย จนกระทั่งเวลาประมาณสักเที่ยงคืนนิดๆเนี่ย มันก็ได้มีเสียงโทรศัพท์ดังเข้ามาที่แผนก คุณต้นเขาก็รับสาย ปรากฏว่าปลายสายเนี่ยโทรมาจากแผนก IPD แผนก IPD เนี่ยคือถ้าจะให้พูดกันเข้าใจง่ายๆก็คือแผนกห้องฉุกเฉินนั่นแหละ ปลายสายเนี่ยเป็นพยาบาลคนหนึ่ง เธอบอกว่าให้ส่งคนมารับเคสฉุกเฉินหน่อย คือถ้าพยาบาลโทรมาแล้วบอกแบบเนี้ย นั่นก็แปลว่าจะต้องมีผู้เสียชีวิตแน่นอน ตอนนั้นคุณต้นเขาก็บอกให้เพื่อนอีกคนหนึ่งเนี่ยไปรับเคสนี้หน่อย เพื่อนเขาก็ลงไปข้างล่างเพื่อที่จะไปห้องฉุกเฉินไปรับศพขึ้นมา ก็เท่ากับว่าคุณต้นเนี่ยเขาจะต้องนั่งเฝ้าอยู่ที่แผนกเพียงแค่คนเดียว คือคุณต้นเนี่ยเขาบอกว่าตั้งแต่เขามาทำงานที่นี่เนี่ย เขาไม่เคยมีความรู้สึกแบบนี้มาก่อนเลยนะ แม้ว่าจะเป็นเคสไหนก็ตามอ่ะที่เขารับศพมาเนี่ย เขาไม่เคยรู้สึกกังวลไม่เคยรู้สึกอึดอัดแบบนี้มาก่อนเลยอ่ะ คือเขารับศพมาก็เยอะนะแต่ว่าเขาไม่เคยมีความรู้สึกแบบนี้เลย มันเป็นความรู้สึกที่ อยู่ๆก็ขนลุกวูบขึ้นมาแล้วก็รู้สึกเสียวสันหลังขึ้นมา ผมคิดว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยเคยมีอาการแบบนี้อยู่บ้างไม่มากก็น้อยนะ แต่ตอนนั้นน่ะคุณต้นเขาก็ยังไม่ได้คิดถึงเรื่องผีเรื่องสางแต่อย่างใดนะ คือไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้เลยด้วยซ้ำจนกระทั่งเวลาผ่านไปประมาณสัก5นาที เพื่อนที่ลงไปรับเคสฉุกเฉินเนี่ย ก็เข็นศพมา ศพที่เพื่อนเข็นมาเนี่ยตอนแรกคุณต้นเขาก็ยังไม่เห็นนะว่าหน้าตาเป็นยังไงเพราะว่ามันถูกผ้าขาวนะคลุมเอาไว้ พอเพื่อนเข็นศพมาที่ห้องดับจิตปุ๊บ คุณต้นเขาก็มีหน้าที่ที่จะต้องเช็คตรวจศพดูว่าเป็นใครอะไรยังไงมาบ้าง แต่เบื้องต้นเนี่ยเขารู้แล้วแหละว่าศพเนี้ยเกิดอุบัติเหตุฉุกเฉินมา คือเกิดอุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์ล้ม พอคุณต้นเขาเปิดผ้าคลุมออกมาเนี่ย สภาพศพของผู้ชายคนนี้ คือมันเละไปครึ่งหน้าเลยนะ ถ้าเพื่อนๆนึกภาพกันไม่ออกเนี่ยให้ลองนึกถึงคนที่ ขี่มอเตอร์ไซค์มาด้วยความเร็วแล้วก็ไม่ได้สวมหมวกกันน็อกอ่ะแล้วมันเกิดอุบัติเหตุรถล้มลงอ่ะ แล้วใบหน้าของผู้ชายคนนี้มันก็ถลายไปกับถนนซีกหนึ่งเลย มันก็เลยทำให้ใบหน้าซีกซ้ายของผู้ชายคนนี้ มันหายไปทั้งแถบเลย แล้วตามเนื้อตามตัวเนี่ยคือถลอกปอกเปิกแดงไปหมดเลือดไหลเต็มเสื้อไปหมด คือถ้าจะให้เดาตอนนั้นเนี่ยก็น่าจะเดาได้ว่าผู้ชายคนนี้ น่าจะเป็นเด็กแว้นนั่นแหละ เพราะว่าดูจากการแต่งตัวแล้วดูจากบาดแผลแล้วเนี่ยน่าจะขี่มอเตอร์ไซค์มาด้วยความเร็ว แล้วมันล้มมันก็เลยเกิดแผลที่มันใหญ่ขนาดนี้ แต่รูปพรรณสันฐานทุกอย่างเนี่ยมันก็ยังพอระบุได้นะว่าหน้าตาเป็นยังไงแล้วก็ผิวพรรณเป็นยังไง พอมันเกิดเหตุว่ามีศพในช่วงกลางคืนเนี่ย ทางแผนกห้องดับจิตเนี่ยก็ยังทำอะไรไม่ได้นะ ได้แต่เข็นศพเอาไปเก็บไว้ในตู้แช่ศพแยกเอาไว้ก่อน เพื่อที่จะให้ตอนเช้าเนี่ยหมอเขามาเซ็นใบชันสูตรแล้วก็หลังจากนั้นอ่ะถึงจะเรียกญาติเขามารับศพไปทำพิธีได้ ในตอนนั้นเนี่ยมันก็เป็นช่วงเวลาประมาณสัก ตีหนึ่ง กว่าๆละ คุณต้นเขาก็เข็นศพผู้ชายคนนี้เอาไปแช่ไว้ในห้องดับจิต และภายในห้องเนี่ยมันก็จะมีทั้งศพอยู่สองฝั่งเต็มไปหมดเลยมันก็จะแยกซ้ายขวา ศพไหนที่รอชันสูตรบ้างหรือศพไหนที่จะต้องรอญาติมารับบ้าง ในระหว่างที่คุณต้นเขาเข็นศพผู้ชายคนนี้เพื่อที่จะเข้าไปเก็บเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปนะว่าตั้งแต่คุณต้นเขามาทำงานที่นี่เนี่ย เขาไม่เคยมีความรู้สึกแบบนี้มาก่อนเลย แต่ครั้งเนี้ยเขารู้สึกวิววิวแบบบอกไม่ถูก แล้วอยู่ๆมันก็ขนลุกขึ้นมาทั้งตัวเลย แล้วก็เสียวสันหลังวูบขึ้นมา ในขณะที่เขาเข็นศพเข้าไปในห้องลึกขึ้นเรื่อยๆลึกขึ้นเรื่อยๆเนี่ย เขาก็มีความรู้สึกได้ว่า เขาได้ยินเสียงคนน่ะเดินตามมาจากข้างหลังเขา ซึ่งตอนแรกเนี่ยเขาก็คิดว่าเพื่อนเขาอ่ะเดินตามเข้ามาหรือเปล่า แต่ว่ายังไงมันก็ไม่ใช่แน่นอนเพราะว่าอีกคนนึงเนี่ยก็จะต้องเฝ้าอยู่ที่หน้าแผนกอยู่แล้ว คุณต้นเขาก็เลยหันไปมองข้างหลัง แต่ปรากฏว่าทุกอย่างก็ว่างเปล่า ไม่ได้มีใครเดินตามเขา มีเขาอยู่ในห้องนั้นคนเดียว ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นศพทั้งหมดเลย พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นแล้วเนี่ย อันดับแรกเลยคือเขาจะต้องมีสติ คือถ้าไม่มีสติเนี่ยเขาเตลิดแน่นอนจิตหลุดแน่นอนฟุ้งซ่านแน่นอน คุณต้นเขาก็เลยพยายามรวบรวมสติ แล้วก็ทำทุกอย่างให้ช้าที่สุด เดินช้าๆเข็นช้าๆแล้วก็นำศพเนี่ย เข้าตู้แช่ไป พอทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ยคุณต้นเขาก็เดินออกมานั่งข้างนอกกับเพื่อนเขาเหมือนเดิม แต่ในตอนนั้นน่ะเขายังไม่ได้บอกความรู้สึกกับเพื่อนเขานะว่า เขามีความรู้สึกอะไรยังไงบ้าง ก็ทำทุกอย่างให้มันปกติที่สุด ช่วงเวลาตอนนั้นเนี่ยมันน่าจะประมาณสักตีหนึ่งกว่าๆเกือบจะตีสองแล้ว และบริเวณข้างๆโรงพยาบาลเนี่ย มันจะมีตลาดโต้รุ่งอยู่ คือมันจะมีของกินขายตลอด24ชั่วโมงเลย ใครหิวตอนไหนก็ตามอ่ะก็ลงไปซื้อกินได้ที่ตลาดแห่งนี้นี่แหละ ตอนนั้นเพื่อนที่อยู่เวรกับคุณต้นเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาหิวข้าวเดี๋ยวจะลงไปหาอะไรกินที่ตลาดก่อนนะจะฝากซื้ออะไรหรือเปล่า คุณต้นเขาก็บอกว่า เออถ้างั้นอ่ะมึงลงไปอ่ะขากลับอ่ะก็ฝากซื้อผัดไทยมาห่อหนึ่งก็แล้วกัน คุณต้นเขาก็ยื่นแบงค์ร้อยให้เพื่อนคนนี้ไป เพื่อนเขาก็ลงไปซื้อข้าวตามปกตินั่นแหละ ผ่านไปประมาณสัก20นาทีหลังจากที่เพื่อนคนนี้ลงไปเนี่ยอยู่ๆมันก็มีเสียงโทรศัพท์ดังเข้ามาที่แผนก ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็ไม่รู้นะว่ามันเป็นเบอร์โทรศัพท์ของใครเพราะว่าที่แผนกเนี่ยมันจะเป็นเหมือนโทรศัพท์บ้านนะมันจะไม่โชว์เบอร์ว่าเป็นเบอร์ใครโทรขึ้นมา คุณต้นเขาก็รับสาย แต่ปรากฏว่าปลายสายเนี่ย ไม่มีเสียงใครพูดอะไรทั้งสิ้นเลย มันเป็นเสียงแอมเบียนต์เสียงบรรยากาศเหมือนคนที่ยืนโทรศัพท์อยู่บริเวณข้างถนนน่ะ คุณต้นเขาก็ฮัลโหลฮัลโหลครับฮัลโหลอยู่แบบนี้ประมาณ 3-4 รอบ แต่ปลายสายเนี่ยไม่มีเสียงอะไรตอบกลับมาเลยนะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยคุณต้นเขาก็คิดว่าเพื่อนน่ะอาจจะโทรมาถามว่าจะเอาอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า แต่ถ้าเป็นเพื่อนเขาโทรมาเนี่ย เพื่อนเขาก็ต้องพูดคุยดิถูกไหม แต่อันเนี้ยคือโทรมาแล้วไม่มีเสียงพูดตอบกลับมาเลยอ่ะมีแต่เสียงบรรยากาศตามท้องถนนอย่างเดียวเลย ตอนนั้นคุณต้นเขาก็ยังไม่ได้คิดอะไร เขาก็คิดว่าอาจจะมีคนโทรผิดหรือเปล่า พอมันไม่มีคนคุยเนี่ยคุณต้นเขาก็วางสายไป พอวางสายไปยังไม่ทันถึง10วินาทีเลย วางสายไปปุ๊บ มันก็มีเสียงโทรศัพท์ดังเข้ามาอีกแล้ว คุณต้นเขาก็รับสายเหมือนเดิม และครั้งเนี้ยก็เหมือนครั้งแรกเลย คือพอรับสายเสร็จมันก็ไม่มีเสียงคุย มีแต่เสียงบรรยากาศตามท้องถนนรถวิ่งผ่านไปผ่านมา คราวนี้เนี่ยคุณต้นเขาก็คิดแล้วล่ะว่า จะต้องมีคนน่ะโทรมาแกล้งเขาแน่ๆเลย เขาก็เลยพูดกลับไปว่า นี่คุณ นี่มันสถานที่ราชการนะนี่มันโรงพยาบาลคุณจะโทรมาแกล้งอะไรผมหรือเปล่าคุณทำแบบนี้ผิดกฎหมายนะคุณไม่รู้หรอ แต่ก็เหมือนเดิม ปลายสายเนี่ยก็ไม่มีการตอบกลับมาอะไรทั้งสิ้น หลังจากนั้นคุณต้นเขาก็วางสายไป ในใจเนี่ยเขาก็คิดแล้วแหละว่าจะต้องมีคนโทรมาแกล้งเขาแน่ๆเลย ผ่านไปประมาณสัก30นาที เพื่อนที่ลงไปกินข้าวข้างล่างเนี่ยก็กลับขึ้นมาพอดี พอกลับมาปุ๊บ คุณต้นเขาก็ไม่รอช้าที่จะถามเพื่อนคนนี้เลยว่า เฮ้ยเมื่อกี้มึงได้โทรมาหากูหรือเปล่า เพื่อนเขาก็ปฏิเสธกลับมาว่า บ้ากูไม่ได้โทรมากูจะโทรมาหามึงทำไมล่ะ คุณต้นเขาก็สังเกตสีหน้าแววตาของเพื่อนคนนี้ดูว่า มันไม่ได้พูดโกหกหรอก แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ไม่รู้ว่าถ้ามันจะแกล้งเนี่ยมันจะแกล้งไปเพื่ออะไร และที่อยู่กันมาเนี่ยไม่เคยแกล้งกันมาก่อนเลยนะ จากนั้นคุณต้นเขาก็พยายามที่จะลืมลืมเรื่องนี้ไปซะ เขาก็นั่งเฝ้าอยู่กับเพื่อนคนนี้ประมาณสัก10นาที ปรากฏว่าเพื่อนคนนี้ที่ลงไปกินข้าวมาเนี่ย เขาบอกว่าเขาเกิดปวดท้องขึ้นมาเขาอยากเข้าห้องน้ำ เขาก็เลยเดินไปเข้าห้องน้ำพอเพื่อนเดินไปเข้าห้องน้ำปุ๊บ ก็เท่ากับว่าตัวคุณต้นเนี่ยเขาจะต้องนั่งเฝ้าอยู่แค่คนเดียวละ ในระหว่างนั้นคุณต้นเขาก็หยิบนิตยสารขึ้นมาอ่านตามปกตินั่นแหละ อยู่ๆ เขาก็รู้สึกว่าช่วงบริเวณต้นคอเขาเนี่ย มันเหมือนมีคนมาเป่า พอรู้สึกว่าเหมือนมีคนมาเป่าปุ๊บเนี่ย เขาก็ขนลุกวูบไปทั้งตัวเลย จากนั้นเขาก็พยายามหันซ้ายหันขวาเพื่อมองว่า มันมีอะไรหรือเปล่าวะ แต่สุดท้ายมันก็ไม่มีอะไร จากนั้นไม่นาน ยังไม่ทันจะหายขนลุกเลย อยู่ๆคุณต้นเขาก็ได้ยินเสียงคนเนี่ย มากระซิบข้างๆหูว่า ช่วยหน่อย มันเป็นเสียงพูดเบาๆห้วนๆสั้นๆว่าช่วยหน่อย แค่นั้นเลย พอคุณต้นเขาได้ยินแบบนั้นแล้วเนี่ยเขาก็ใจคอไม่ดีแล้ว แต่จะวิ่งหนีก็ไม่ได้เพราะว่ามันจะต้องมีคนเฝ้าอยู่ตลอดเวลา แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเพื่อนเขาเนี่ยไปเข้าห้องน้ำอยู่ แต่อย่างที่ผมบอกกับเพื่อนๆไปตั้งแต่ตอนแรกนะว่าคุณต้นเนี่ย เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยกลัวเรื่องแบบนี้แล้วก็ไม่ค่อยเชื่อเรื่องแบบนี้ด้วยซ้ำ และนี่ก็คือครั้งแรกที่เขาบอกว่ามันเริ่มจะรู้สึกแปลกๆขึ้นมาบ้างแล้ว หลังจากนั้นไม่นานเพื่อนเขาก็เดินกลับมา แต่ว่าตอนนั้นน่ะตัวคุณต้นเขาก็ยังไม่ได้เล่าอะไรให้เพื่อนฟังนะว่า เขารู้สึกอะไรบ้างเขาเจออะไรบ้าง คือมันแปลกตั้งแต่มีสายโทรศัพท์เนี่ยโทรเข้ามาแล้ว แล้วพอรับสายเนี่ยปรากฏว่าไม่มีคนตอบกลับมาเลย แล้วนี่ก็มารู้สึกว่าเหมือนมีคนน่ะมาเป่าบริเวณท้ายทอย และสิ่งที่มันชัดเจนที่สุดก็คือ มีเสียงมากระซิบข้างหูว่า ช่วยหน่อย อันเนี้ยมันตอกย้ำแล้วว่ามันน่าจะไม่ปกติแล้วล่ะ แต่อย่างที่ผมบอกไปนะว่าตอนนั้นน่ะตัวคุณต้นเขายังไม่ได้เล่าอะไรให้เพื่อนเขาฟัง ด้วยเหตุผลอะไรก็ไม่รู้นะว่าทำไมเขาถึงไม่เล่า แต่สุดท้ายแล้วคืนนั้นก็ผ่านไป พอมาถึงคืนต่อมาเนี่ยคุณต้นเขาก็มาทำงานตามปกติ แต่ว่าคืนเนี้ย เพื่อนเขาไม่ได้มาด้วย คือทิ้งให้คุณต้นเนี่ยอยู่เฝ้าเวรคนเดียวทั้งตึกคนเดียวเลยนะ คุณต้นเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ จำใจที่จะต้องอยู่ทำงานคนเดียว ในช่วงนั้นเขาก็เข้างาน จนไปถึงเวลาประมาณสัก ตีสอง กว่าๆเนี่ย ทุกอย่างก็ปกติดีไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น จนกระทั่งช่วงเวลาประมาณ ตีสาม มันก็ได้มีเสียงโทรศัพท์ดังเข้ามา คุณต้นเขาก็รับสาย ปรากฏว่าปลายสายเนี่ยโทรมาจากแผนก IPD บอกว่าให้มารับศพคนไข้หน่อย คุณต้นเขาก็บอกว่าโอเคครับเดี๋ยวผมลงไป เขาก็เดินไปที่แผนกห้องฉุกเฉิน จากนั้นเขาก็เข็นศพเนี่ยมาเพื่อที่จะมาเก็บไว้ที่ห้องดับจิตนี่แหละ ศพเคสเนี้ยคือศพผู้หญิงแต่ว่าเธอเนี่ยเสียด้วยโรคภัยธรรมชาติไม่ได้มีอะไร พอเข็นศพขึ้นมาปุ๊บ คุณต้นเขาก็จำเป็นที่จะต้องเข็นศพเนี่ยไปเก็บไว้ในห้องเพียงแค่คนเดียว คือข้างนอกเนี่ยไม่มีเพื่อนเฝ้าอยู่แล้วนะ เขาก็เข็นเข้าไปในห้อง ตอนที่เข็นเข้าไปในห้องเนี่ยก็พยายามจะไม่คิดอะไร ทำทุกอย่างให้มันปกติที่สุด แต่แล้ว มันก็เหมือนเดิม คือเขาเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนมีคนน่ะ มาหายใจลดต้นคอเขา คือมันเป็นความรู้สึกเหมือนมีลมอ่ะมากระทบบนบริเวณต้นคอนะ แต่อย่างที่ผมได้บอกไปว่า ใครก็ตามที่ทำอาชีพเนี้ย จะต้องเป็นคนที่จิตแข็งเนาะ คุณต้นเขาก็พยายามข่มจิตตัวเองแล้วก็เข็นศพผู้หญิงคนนี้ไปเก็บให้เรียบร้อยซะก่อน พอเก็บศพผู้หญิงคนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บ เขาก็กำลังจะเดินออกมานั่งข้างนอก แต่ในระหว่างนั้นเนี่ย อยู่ๆ หูคุณต้นเขาก็ได้ยินเสียงพูดขึ้นมาว่า ช่วยหน่อย เป็นเสียงผู้ชายเสียงเดิมเลย เหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนครั้งแรกที่เขาได้ยินน่ะ ในตอนนั้นน่ะมันก็เลยทำให้คุณต้นเขารู้สึกได้แล้วแหละว่า มันจะต้องมีเหตุการณ์อะไรแปลกๆเกิดขึ้นกับตัวเขาสักอย่างแน่เลย หลังจากที่คุณต้นเขาเข็นศพไปเก็บเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็มานั่งเฝ้าอยู่ที่หน้าแผนกเหมือนเดิม จากนั้นไม่นาน มันก็ได้มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง คุณต้นเขาก็รับสายเหมือนเดิม แต่ว่าปลายสายเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจโทรเข้ามา เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขาต้องการจะขอรูปพรรณสันฐานของศพของผู้ชายคนนี้อีกรอบหนึ่ง เพราะว่าตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นทางโรงพยาบาลหรือว่าทางตำรวจเองก็ตามเนี่ย ศพของผู้ชายคนนี้ยังไม่มีญาติติดต่อขอมารับเลย ตำรวจเขาก็เลยขอรูปพรรณสันฐานที่มันชัดเจนอีกรอบหนึ่ง คุณต้นเขาก็บอกรูปพรรณสันฐานของผู้ชายคนนี้ให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจไป หลังจากที่วางสายจากเจ้าหน้าที่ตำรวจไปปุ๊บเนี่ยอยู่ๆมันก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง คุณต้นเขาก็รับสายเหมือนเดิมตอนแรกเขาก็คิดว่าเป็นตำรวจเนี่ยลืมถามอะไรหรือเปล่าจะโทรมาถามซ้ำหรือเปล่า แต่ปรากฏว่าไม่ใช่ ปลายสายเนี่ยมันเป็นเสียงเหมือนเดิมเลย คือเสียงบรรยากาศตามท้องถนนแต่ว่ามันไม่มีคนพูดเลยนะ มันเป็นเสียงเหมือนรถวิ่งผ่านไปผ่านมาเนี่ย พอรับสายมาแล้วมันเป็นเสียงแบบนี้ปุ๊บ คุณต้นเขาก็รีบวางสายทันทีเลย จากนั้นเขาก็มานั่งคิดทบทวนว่า มันจะต้องมีอะไรบางอย่างเนี่ยเกี่ยวกับศพของผู้ชายคนนั้นแน่เลย จากที่ตอนแรกอ่ะคุณต้นเขาไม่เคยเชื่อเรื่องผีเรื่องวิญญาณอะไรแบบนี้เลยนะ แต่ตอนนี้เขากลับคิดมากเรื่องนี้แล้วว่า มันจะต้องมีอะไรบางอย่างแน่ๆ หรืออาจจะเป็นดวงวิญญาณของผู้ชายคนนี้ เขาต้องการติดต่อขอความช่วยเหลือคุณต้นหรือเปล่า เพราะคุณต้นเขาได้ยินคำว่าช่วยหน่อย ช่วยหน่อยแบบเนี้ย2 ครั้งละ คือมันมาเอะใจตรงที่ว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจกับทางโรงพยาบาลเนี่ย เขาบอกว่าญาติเนี่ยยังไม่ติดต่อมารับศพคนนี้เลยอ่ะ ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่แปลกเนาะ เพราะใครก็ตามอ่ะถ้าเป็นญาติเรามันเกิดอุบัติเหตุแบบเนี้ย ทางญาติๆก็จะต้องรีบติดต่อมารับศพดูศพใช่ไหม แต่ผู้ชายคนนี้ไม่มีญาติคนไหนติดต่อมาดูศพเลย ตอนนั้นคุณต้นเขาก็มีความตั้งใจที่อยากจะช่วยนะ เขาก็เลยพูดขึ้นมาเบาๆว่า ใครก็ตามที่อยากจะให้ผมช่วยเหลือเนี่ย ให้มาเข้าฝันบอกผมดีๆแต่อย่ามาทำให้ผมกลัวนะมาบอกกันดีๆเดี๋ยวผมจะช่วย คราวนี้พอถึงช่วงเวลาที่คุณต้นเขาเลิกงาน เขาก็กลับบ้านไปนอน พอเขานอนเนี่ยปรากฏว่าเขาก็ฝัน ในความฝันเขาเนี่ยเขาฝันว่า เขานั่งทำงานตามปกติเลย แต่แล้วอยู่ๆมันก็มีชายคนหนึ่งเดินผลักประตูห้องดับจิตออกมา ผู้ชายคนที่เขาเห็นเนี่ยก็คือ คนเดียวกันกับศพชายคนนั้นนั่นแหละ สภาพที่เขาเห็นเนี่ย คือเสื้อผ้ามันเต็มไปด้วยเลือดเต็มไปหมดเลยนะ เขาใส่เสื้อสีขาวแต่ว่าเสื้อเนี่ยมันเต็มแดงไปด้วยเลือดไปหมดเลย แล้วในตอนนั้นนะผู้ชายคนนี้เขาใส่กางเกงยีน ถ้าใครเคยใส่กางเกงยีนเนี่ยน่าจะพอรู้นะว่า กางเกงยีนเนี่ยมันจะมีกระเป๋าข้างๆใช่ไหม แล้วนอกจากกระเป๋าข้างๆแล้วอ่ะมันจะมีกระเป๋าเล็กๆที่เอาไว้ซ่อนเหรียญน่ะ คือในตอนนั้นน่ะคุณต้นเขาเห็นว่าผู้ชายคนนี้ มายืนอยู่ตรงหน้าเขา แล้วก็พูดว่า ช่วยหน่อย ช่วยผมหน่อย จากนั้นเขาก็เอามือเนี่ยล้วงเข้าไปในกระเป๋า แต่ว่ามันเป็นกระเป๋าเล็กๆที่เอาไว้เก็บเหรียญนะ สิ่งที่ผู้ชายคนนี้เขาหยิบขึ้นมาเนี่ย มันเป็นกระดาษยับๆแผ่นหนึ่ง ซึ่งตอนนั้นนะคุณต้นเขาก็ไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไร พอผู้ชายคนนี้เขาหยิบกระดาษขึ้นมาปุ๊บ เขาก็ยื่นมาให้คุณต้น แต่ในความฝันเนี่ยคุณต้นเขาบอกว่าเขามองไม่เห็นนะว่ากระดาษใบเนี้ยมันคืออะไร พอหลังจากที่เขาตื่นขึ้นมาเนี่ยเขาก็เก็บความฝันเนี้ยไว้ในใจ แล้วก็คิดว่าเดี๋ยวถ้าไปทำงานเมื่อไหร่เนี่ยจะลองเข้าไปเช็คศพของผู้ชายคนนี้ดูว่า ในกระเป๋ากางเกงเนี่ยมันมีกระดาษอะไรแบบนี้อยู่หรือเปล่า หรือว่าตัวเขาเนี่ยคิดมากเกินไปมันก็เลยเก็บไปฝัน พอถึงเวลาที่คุณต้นเขาไปทำงาน คุณต้นเขาก็ทำในสิ่งที่เขาคิดนั่นแหละก็คือ เข้าไปในห้องดับจิต แล้วก็ลองไปค้นกระเป๋ากางเกงของผู้ชายคนนี้ดู ปรากฏว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย คือเขาไปเจอกระดาษแผ่นหนึ่งจริงๆ คือมันเป็นทุกอย่างเหมือนที่เขาฝันเลยนะ เขาก็รีบคลี่กระดาษแผ่นนี้ออกมาดูเพื่อที่จะดูว่าข้างในเนี่ยมันเขียนอะไรไว้หรือเปล่า ปรากฏว่าในกระดาษแผ่นนั้นเนี่ย มันเขียนเป็นเบอร์โทรของใครคนหนึ่งเอาไว้ ซึ่งมันมีแค่เบอร์โทรนะแต่ว่าไม่ได้มีชื่อ จากนั้นคุณต้นก็ไม่รอช้า รีบหยิบโทรศัพท์โทรไปที่เบอร์นี้ทันทีเลย ปรากฏว่าปลายสายเนี่ยเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง สิ่งที่คุณต้นเขาถามกับผู้หญิงคนนี้ก็คือ ขอโทษนะครับ พอดีว่าเมื่อ2 คืนก่อนเนี่ยทางโรงพยาบาลรับศพผู้ชายคนหนึ่งมา แต่ว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขาติดต่อญาติใครไม่ได้เลยเพราะว่า กระเป๋าตังค์ก็ไม่มีบัตรประชาชนก็ไม่มี ทางเราก็ไม่รู้ว่าศพเนี้ยชื่ออะไร แต่บังเอิญว่าผมมาเจอกระดาษแผ่นนี้ในกระเป๋าของผู้เสียชีวิต ผมก็เลยโทรมาแล้วก็ไม่รู้ว่าคุณเนี่ยเป็นอะไรกับผู้เสียชีวิตหรือเปล่า และสิ่งที่คุณต้นเขาได้ยินกลับมาคำแรกเลยก็คือ ฮะ จริงเหรอครับพี่ จากนั้นผู้หญิงคนนี้เธอก็ร้องไห้ปล่อยโฮออกมาเลย คือเธอเนี่ยพูดไม่รู้เรื่องเลยนะพูดไม่เป็นคำแล้วมันเป็นอาการเหมือนคนที่แบบพูดไปด้วยแล้วก็ร้องไห้ไปด้วยนะ แต่สิ่งที่เธอพูดกลับมาเนี่ยก็คือว่า เธอบอกว่าเดี๋ยวเธอจะรีบมาดู แต่ภาวนาอย่าให้เป็นแบบที่เธอคิดเลยนะ เพราะว่าสามีของเธอเนี่ยไม่ได้กลับบ้านมา2 วันแล้ว หลังจากนั้นไม่นานประมาณสักครึ่งชั่วโมง ผู้หญิงคนนี้ก็เดินทางมาที่โรงพยาบาลเพื่อที่จะมาติดต่อขอดูศพ ว่าใช่ญาติของเธอหรือเปล่า ปรากฏว่าสิ่งที่เธอคิดว่ามันไม่อยากให้เกิดขึ้นเนี่ย มันก็ดันเกิดขึ้นจริงๆเพราะว่าศพที่นอนเสียชีวิตอยู่ตรงหน้าเธอเนี่ย ก็คือสามีของเธอนั่นแหละ หลังจากที่รู้ว่าญาติของผู้เสียชีวิตคนนี้คือใครแล้วเนี่ย ทางโรงพยาบาลเขาก็ทำเรื่องทำราวเพื่อที่จะให้ญาติเนี่ยติดต่อขอรับศพไปทำพิธีตามศาสนาของเขาไป คือในตอนนั้นน่ะคุณต้นเขาก็เล่าเหตุการณ์แปลกๆที่เขาเจอมาให้กับผู้หญิงคนนี้ฟังนะว่า ทั้งเรื่องโทรศัพท์ที่โทรเข้ามาแล้วก็ไม่มีคนพูด มีแต่เสียงบรรยากาศรถวิ่งผ่านไปผ่านมา แล้วก็มีเสียงมากระซิบข้างๆหูว่า ช่วยหน่อย แล้วไหนจะเรื่องความฝันอีก ที่เขาฝันเห็นผู้ชายคนนี้ยื่นกระดาษแผ่นหนึ่งมาให้เขา จนเขาถึงได้รู้ว่ากระดาษแผ่นนี้คือเบอร์โทรของแฟนเขานี่แหละ หลังจากนั้นตัวคุณต้นกับพี่ผู้หญิงคนนี้ ก็มาพูดคุยกันถึงเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น เพื่อที่จะพยายามให้มันประติดประต่อกันว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่แล้วเหตุการณ์เนี่ยมันพอจะเป็นไปเป็นมาอย่างไงได้บ้าง พี่ผู้หญิงคนนี้เธอก็เล่าให้ฟังว่า ช่วงนั้นเนี่ยตัวเธอกับแฟนอะทะเลาะกัน คือมีปากมีเสียงทะเลาะกันหนักเลยแหละ ฝ่ายชายเนี่ยหนีออกไปอยู่บ้านเพื่อน และในช่วงที่ทะเลาะกันเนี่ยก็คือทั้งคู่ไม่ได้มีการพูดคุยหรือไม่ได้มีการติดต่อกันเลยนะ เพราะฉะนั้นก็ไม่รู้ว่าต่างฝ่ายเนี่ยต่างเป็นยังไงกันบ้าง คือมันเป็นอารมณ์เหมือนคนที่แบบทะเลาะกันงอนกันแล้วก็ไม่พูดคุยกันนะ คราวนี้ศพของผู้ชายคนนี้ที่ทางตำรวจเขาเจอเนี่ย คือตำรวจเขาเจออยู่ตรงบริเวณป่าข้างทาง สภาพศพเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกไปแล้วว่าเหมือนจะขี่มอเตอร์ไซค์มาด้วยความเร็วแล้วก็เกิดอุบัติเหตุล้มลง ทั้งตัวคนแล้วก็ทั้งรถเนี่ยถลายตกข้างทางไป และสิ่งที่ตำรวจเขาพบในที่เกิดเหตุเนี่ยคือมันมี2อย่างคือ 1. ศพของผู้ชายคนนี้นี่แหละ กับ 2. มอเตอร์ไซค์คันหนึ่งที่ไม่ได้ติดแผ่นป้ายทะเบียน คือในตอนนั้นนะทางเจ้าหน้าที่เขาก็ทำการค้นตัวของผู้ชายคนนี้แล้วนะแต่ว่าไม่พบมือถือไม่พบกระเป๋าตังค์ แล้วรถคันนี้ก็ไม่ได้ติดแผ่นป้ายทะเบียนด้วยมันก็เลยทำให้ติดต่อใครไม่ได้แล้วก็ไม่รู้ว่าญาติคนนี้เป็นใคร แต่พี่ผู้หญิงคนนี้เธอก็บอกว่าแฟนเธอเนี่ยมีโทรศัพท์นะพกโทรศัพท์ติดตัวตลอดแต่ว่าไม่รู้ว่าตอนที่มันเกิดอุบัติเหตุขึ้นเนี่ยโทรศัพท์มันกระเด็นตกข้างทางไปที่อื่นหรือเปล่า มันก็เลยประจวบเหมาะกับสิ่งที่คุณต้นเขาเจอก็คือ ทุกคนจำได้ไหมว่า มันเหมือนจะมีสายโทรศัพท์สายหนึ่งเนี่ยโทรเข้ามา แต่พอโทรมาปุ๊บ ไม่มีการพูดคุยแต่อย่างใดเลย จะมีแค่เสียงบนท้องถนนที่รถวิ่งผ่านไปผ่านมาก็แค่นั้นน่ะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า ดวงวิญญาณของผู้ชายคนนี้เขาต้องการที่จะติดต่อสื่อสารอะไรบางอย่างหรือเปล่า คือพอโทรศัพท์มันโทรเข้ามาแล้วเนี่ย แต่มันไม่มีเสียงคนพูด ก็เนื่องจากว่าโทรศัพท์อ่ะมันน่าจะกระเด็นไปไกลจากตัวศพพอสมควรนะ มันก็เลยมีแต่เสียงบรรยากาศริมท้องถนนที่รถเนี่ยวิ่งผ่านไปผ่านมาอยู่ตรงนั้น พอหลังจากที่คุณต้นเขาคุยกับพี่ผู้หญิงคนนี้มาพอสมควรแล้วอ่ะ เขาก็พอจะรู้สาเหตุแล้วแหละว่า ทุกอย่างที่เขาเจอมาเนี่ย มันก็น่าจะเป็นอย่างที่เขาคิดเอาไว้นั่นแหละ แล้วหลังจากที่พี่ผู้หญิงคนนี้เขารับศพแฟนเขาไปทำพิธีตามศาสนาเรียบร้อยแล้วเนี่ย หลังจากนั้นตัวคุณต้นเขาก็หาเวลาว่างวันหยุด ไปทำบุญทำสังฆทานให้กับผู้ชายคนนี้เหมือนกันนะ เพราะอย่างที่ผมเคยบอกไปนะว่า ตั้งแต่คุณต้นเขามาทำงานที่เนี่ย เขาไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เลยนะ และนี่ก็คือครั้งแรกในชีวิตเขาเลยก็ว่าได้นะว่า เนี่ยเขาเจอผีนะ แล้วหลังจากที่คุณต้นเขาทำบุญทำอะไรเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ย หลังจากเหตุการณ์นั้นมาเขาก็ไม่เคยเจอวิญญาณของผู้ชายคนนั้นอีกเลย คือหลังจากเหตุการณ์นั้นมาคุณต้นเขาก็ทำงานตามปกตินั่นแหละ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้มีความรู้สึกแปลกๆหรือรู้สึกกังวลรู้สึกกลัวแบบครั้งที่แล้วอีกเลย และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่คุณต้นเขาได้ไปเจอมาที่โรงพยาบาลรัฐแห่งหนึ่งแถวๆย่านรังสิตนะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนฟังกันมาจนจบแล้วคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาใหม่อันนี้ผมก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆสมาชิกใหม่ทุกท่านเลยนะฮะ แล้วถ้าเพื่อนๆมีเรื่องราวหลอนๆที่อยากจะส่งเข้ามาแล้วให้ผมนำมาเล่าเนี่ยก็สามารถส่งเข้ามาได้ทางแฟนเพจ Facebook หลอนสเปเชียลหรือจะเป็น email หลอนสเปเชียลก็ได้นะครับ ทั้ง2อย่างนี้ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเรียบร้อยแล้ว ไว้พบกันใหม่ใน EP หน้านะครับสำหรับค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ทุกท่านครับ